ให้เกียรติชุดผมด้วย ได้ข่าวว่าขึ้นตำแหน่งใหม่ไม่ใช่เหรอ จะมีเวลาไปป่วงไปกินเหล้าเหมือนเดิมไหมลูกพี่
โอ้ยก็มีพวกมึงอะไรเห็นกูได้หัวได้นอกนั้นกูปวดหัวเหลือเกินตอนนี้หลังจากที่ติดภารกิจหลายวันนะครับวันนี้เอารอยยิ้มมาให้กับ เอฟ ซี จอนนี่นะครับ
เมื่อไรจะถึงชุมแพทวีป
วันนี้
ข้าพเจ้าเดินมาหลายร้อยกิโลแล้วหลายร้อยกิโล
มาจากไหนกัน
ไปอยู่ เมื่อไรจะถึงชุมแพทวีปสักที
มาจากไหนอีกทางซ้ำจัง มาดิดิพวกมึงมาได้เสดิโอ้มีหอไส้อยู่
ให้เกียรติชุดผมด้วย ได้ข่าวว่าขึ้นตำแหน่งใหม่ไม่ใช่เหรอ จะมีเวลาไปป่วงไปกินเหล้าเหมือนเดิมไหมลูกพี่
โอ้ยก็มีพวกมึงอะไรเห็นกูได้หัวได้นอกนั้นกูปวดหัวเหลือเกินตอนนี้
ลูกพี่
เออ
ผมว่าจะไปส้มส้มส้มแพทย์ทวีปไหม
เอาซุ้มแม่สวีป
ไปไปส้มพูดที่มันไก่หัวไปหัวหอด มันบุบเหาะมันก็หมูมันหักพุ่ง
นั่นนะ
บักนี่มันไปไหนอยู่มันจ่อยบางนี่มันแล่นมาได้ขายเหียนมันนี่ บักชั่วเจ๊งเนี่ย
มา
อืม
มันคือเดี๋ยวเว้ยโอ
อืม้ บักนี่มีจักเท่ากันบ่
มีมีมี
เอาไปยังมันบริยางมันหลายกิโลเลย มันเนี่ย
เดี๋ยวไปนะอาจารย์
มันเนี่ยเป็กอยู่ไหม
ว้ายโอ้ยภาษาก็บอกกินเรา
มา มา
มาจังบ่เป็นเอาน้ำปลา
มามาหอดโดนเลยเว้ยย้อนแสงมาย้อนแสงมาบ่ย้อนนะ
ปานะน้ำปานะ
นำมานะอ่า
ทุดงออกมาจากพังโคนเมื่อวานนี่ โอ้ที่ทุ่ม
อ่า
เบิดขึ้นเลย
อ่า
ควักรถเขานอนมานำเขา
อ่า
หาย่างอีกหามือกับฮอด
อ่า
งานจิไปปากเซ่ แปลว่าฮอดเรื่องพาสปอร์ตได้เฮียน
ไอ้ถามเนี่ยมึงขึ้นไปได้สุดมากคือคือเดี๋ยวมึงไปได้สุดมาทางไหนนี่เออ
เฮ้ยทุกอย่างมันถูกกำหนดไปหมดแล้ว
โอ้
ลูกพี่
เซียงเพียวครับเซียงเพียวเมืองสกลครับน้องฮักนะครับเอ่ออาจารย์ป่องจวดนะครับ
ว่าเจ๋งจริงแพ้มึงว่ามันฟังแห้งเถอะ
ผมเพิ่งมา ผมเพิ่งกลับมาจากภารกิจมาเห็นยางดูดูดูมาจากหนาทงหน้าเอาละเด้พระถังซัมจั๋งมาจากไหนเอ๊ะกับไส้อิ๋วไส้อิ๋วกับแมนแม่นบอกย่างตอกบ่นี่
อยู่
แม่นครับ
เออ
แม่นครับ
เออ
โอ้ยขบเสียดเลยมาเลยดิ
เอาออกอาวุธดู
เออทั้งหมดแถวตรง แถวตรง ขวาหัน ซ้ายหัน ชิดแถวอืม รายงานตัวทีละคนชื่อ
ผมชื่อยังตอกครับ
ชื่อ
เสือหมูเสียงแผ่วครับ
เสือหมู
จ่ายาวครับ
จ่ายาวนะครับวันนี้จะเดินทางไปที่ชุมแพทวีปถูกไหม
ครับ
ครับผม
เออที่ไม่ไม่ไม่ได้ไปชมพูทวีป
ไปมอมันไก่ครับ
อ่าขอถามหน่อยปกติพระถังซัมจั๋งจะมีสัตว์คู่กายคืออะไร
แมวครับ
มา มามา
มาประจำไว้อยู่อยู่ข้อคำซอย
มาจำไปยี่นี่ก็ใส่
จำไว้กับหมวดอันกับสารวัตรท่านรองสารวัตรอดัมเข้าอยู่หัน
อ่า อ่าไปไปจำไปก็ไปนะ
กับรองสารวัตร
เมื่อเมื่อมามึงถือด้านตำรวจแถวนั้นบ่
สืบ กระถือด้านนั่นละกระบะจำไว้ก่อน ร้อยร้อยมาสองร้อย
ใส่มาสองร้อยไถตำรวจหรือตำรวจไถ
ห่วยพอย่ำกระไถขึ้นนาทีเนาะแพ้ก่อยหลายเที่ยวหรอกเนี่ยไม่ได้แพ้ก่อยขอเพิ่น ท่านรองสืบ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 เมืองมุกดาหารนิคม
เออ นี่คมแม่นวะ
อดัมเข้า
อ่าดำเข้า
น้อง
อ่าขออนุญาตถามนะ จากทุกวันนี้นะครับในถามนะถามพระถังซัมจั๋งเนาะ
ครับ
สังคมเราตอนนี้มีข่าวในทางลบมากมายเกี่ยวกับวงการตำรวจมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับตำรวจบ้าง
ไม่ยาก
อืม
ลาออกรถ งั้นไปก็ข่อยนะมันจังสบาย
บอกว่าถึงว่าถึงภาพร่วมของตำรวจอยากให้พระถังซัมจั๋งอยากอ่าอุดมคติตำรวจในฝันอ่ะอยากพระถังซัมจั๋งอยากมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับอุดมคติตำรวจในฝันอยากเห็นตำรวจไทยเป็นยังไง
อืม ก็เท่าที่พระถังซัมจั๋งธุดงค์มาทั่วโลกแล้วเนาะ
อ่า
อเมริกาก็ไปมาแล้วนะ
อ่า
ยุโรปก็ไปมาแล้ว
อ่า
ตำรวจบ้านเขาน่ารักนะ
เออ
เดินเข้าไปหาคุณเป็นไรเขาช่วยนะ
เออบ้านเราล่ะ
ตำรวจไทยไม่กล้าเข้าไปหา
เพราะอะไร
ญาติเขาต้อย คนคนไม่คนมีก็ดี
เออ
ว่าคนดีก็มีเยอะ
เออ
คนที่มันก็เยอะ
เออ
อย่างนี้ก็ขอขอกันไป
เออ
บริสุทธิ์ใจเฮ็ดเวียกก็ลูกพี่ไป ก็อยากจับกูเด้อบอกยิงวันมาแล้วว่าสิไปขอเขาวัดดีวัดตีนบันแกงกระสะเพื่อได้กินกัน
แม่นบ่
อืม แยกสอโดนล้างมือเลยเว้ย
พ่อได้หัวนะมัน เจียงเบียวครับ
ที่นั่ง
เอาบังไฟหน่อยจังไง ฐานบังไฟหน่อยว่าพระถังซัมจั๋งฐานบังไฟดิ
บั้งไฟฐานแรกจากบ้านระเวนาแกพร้อมขึ้นสู่ฐาน
อืม
สนับสนุนโดยเมืองพนาบุรีเสียครับว่าแม่เอย่าและก็วานอนวอเตอร์
อืม
รวมไปถึงเฮียเอกรับก่อสร้าง
อืม
และก็ทีมงานเต็นท์มังกร
อืม
เมืองพนาบุรี
อืม
พร้อมขึ้นสู่ฐานสามสองหนึ่งไป เอาไหมมาสู้สู้มันสู้
สู้
มันบอกโดนพ้น
สู้
สามสองหนึ่งไป
นี่ มิดฟ้าเลยวะ
โอ้ยพี่ คักแห้งบ้างนี่
บังไงนะคักแต่วะ
แต่แต่ได้ก็ได้
เออ
แต่ได้ก็ได้
อ่ะมียังอยากจะฝากถึง เอฟ ซี ฝากถึงพี่น้องเฮา
มาถึง
อ่าก่อนที่ทิ้งท้ายคลิปนี้
ก็คิดฮอดพี่น้อง เอฟ ซี ลูกพี่เขานะครับเด้อมันก็อยู่ไกลกันล่ะผมก็อยู่หุ่นสามสี่ร้อยกิโลก่อนจะมาฮอดอยากมาตลอดละ
อืม
เออถ้าลูกพี่ถ่ายหนังจะลงมาเนาะ
อืมอืมเอา
ครับผมคิดฮอดคือเก่าฮักคือเก่าฮักแพงเก่าลูกพี่
อ่าครับกับเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับคลิปนี้ส่งรอยยิ้มให้กับทุกท่าน
หลายๆอย่างกัน
พระถังซัมจั๋ง ใส่อิ๋ว
ไม่ยัง ไม่ยัง
เดินทาง
เดี๋ยวคุยกันก่อน ยังซื้อเมื่อยไปเลย
ผมผมมาไถเงินตำรวจด้วยครับเดี๋ยวมันธรรมดาเลยมันมาไถเงินตำรวจ
เช้าเนี่ย อ๋อ สิไปซื้อน้ำดื่มให้กับข้าวอิ๋วกับบักนี่ละชาวบ้านพ่อว่าอะไรหรอก
อ่ะเป็นกำลังใจพี่น้องทุกๆคนครับขอบคุณน้องเสี่ยงเพียวน้องปองน้องยังตอกนะครับเนาะที่มาสั่งรอยยิ้มให้พี่น้องเงาผ่านทางทางโซเชียลจอนนี่ครับเดี๋ยวผมจะไปภารกิจก่อนกลับเป็นกำลังใจให้ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับเดินทางไปใส่มาใส่ปลอดภัยใช้ความระมัดระวังในการเดินทางนะครับใส่สติในการคล่องตนคล่องคุณคล่องงานนะครับเนาะลาไปก่อนเอาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ฮามูนานาคานาเก เฮ มาฮานาฮานาฮา ไป